นี้สั่งชั้นจาก ไอในแอปมานะครับนี่ครับเป็นชั้นวางวาง วางกับข้าว
กลับมาเต็มตัวเหรอ
มันเป็นชั้นวางกับข้าว
และเร็ว
ชั้นวางของมาแหละเดี๋ยวเราเอามาใส่ วางของนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวมาประกอบกันประกอบไม่ยากนะครับเนี่ย กด มันมันมาแบบเนี้ย นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะประกอบให้ดู อันนี้ห้าชั้นนะครับ ห้าชั้น นี่ครับ ห้าชั้น นี่ครับแกะออกจากกล่องมาแกะออกจากกล่องมาก็ นี่ปึ๊บ ดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันมันเป็นกิฟล็อกอยู่แล้วก็กดมันเข้าไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เข้าล็อกนี่ครับตรงนี้นี่มันประกอบกิฟกิฟล็อก อืม ไม่ดังเป๊ะสักที นี่ครับปึ๊บ เข้าเข้าล็อกแล้ว อันนี้ยังไม่เข้า ก็บีบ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 ใช้มือบีบเข้าไปเงี้ยครับ ได้แล้วเนี่ยตรงกิฟล็อกมันจะล็อกของมันอยู่ นี่อันนี้ อันนี้อยู่ข้างบน ข้างบนก็ดันหน่อย อ่ะดันให้มันเข้าตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้ โอ้พ่อก็ดันให้ไงลูก
ก็แกะให้เลยจบ
อ่ะเดี๋ยวพ่อแกะให้อ่ะ นี่ครับมันเข้าไปแล้วเนี่ย ดันงี้ อันนี้ก็ดันเข้าอย่างเงี้ยครับ เนี่ย มันโอ้ยเป็นตัวล็อกของมันอยู่ครับ มันดันเข้าแล้ว อันนี้เป็นล้ออันนี้เป็นล้อ เดี๋ยว รอประกอบเสร็จครับเพราะว่าผู้ช่วยเราเริ่มงอแงแล้ว อันนี้ชั้นที่สี่ชั้นสี่ละชั้นสี่ละ ก็ไม่มีอะไรมากครับเหมือนเดิม กด อึ๊บ โอ้นี่มัน นี่ครับมันจะมีเขี้ยวของมันอยู่ ล้อเนี่ยล้อ เขามี ตัว เสียบ ก็กดเข้าไปครับ อ่า ผู้ช่วยเราก็กดได้ครับ
จะได้แล้วจะได้แล้วอ่ะ
อืม กดกด อันนี้เรากดแรงไม่ได้นะครับเพราะว่า ผู้ช่วยเรา
กูไม่ได้
เอากดได้ค่ะนี่กดกดเข้าไปครับ อืม
เมืองเวเตอร์ หนทางที่เธอไปซา
นี่ครับ มันเป็นล้อเลื่อน อันนี้ตัวอันนี้ตัวตัวล่างอันนี้ล่างสุดนะกดให้มันแน่นๆครับอ่ะอันนี้แหละครับเนี่ยเห็นไหม กด
ที่ต้องกดได้
พี่ก้ากดได้ค่ะ กดได้กดกดให้มัน
ฉันรู้เธอต้องการมัน
เนี่ยครับมันก็แน่นแล้ว ล้อมันก็แน่นแล้ว อืม มันมีตัวล็อกนะครับเนี่ยนะมันเลื่อนได้แล้วมันก็มีล้อไอตัวตัวล็อกมันอยู่นี่ อ่ะเราประกอบ ประกอบชั้นสุดท้ายอ่ะประกอบชั้นสุดท้าย
แม่ เอา
นี่ เอ้า
ใหญ่ไม่ใหญ่ดู ลงไปนอนได้
เนี่ยก็ ขนาด ที่ตาเนี่ยสิบสิบสิบสองโลสิบสามโลครับเนี่ยเข้าไปนั่งได้ เราประกอบให้ดู ประกอบไม่ยากครับ เนี่ยกด กดเข้าไปทีนี้
เข้าไปปิด
ทางแป๊กแป๊กแป๊กมันจะมันเป็นซ็อกเก็ตของมัน
กดเข้าไปปิดนะ กดเข้าไปปิด
อืม
กดเข้าไปปิดต้องประตูปิดเลย
เนี่ยครับ
ประตูล็อกปิดเลยเนี่ย
อืม
อืม
นี่ครับมันไม่ยากเลย ผมว่ามันประกอบง่ายนะ อ่ะนี่เสร็จแล้วครับ ชั้นล่างข้างบน ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับสวยงามใช้งานได้จริงครับแล้วก็ใส่ของได้เป็นระเบียบเรียบร้อย สนใจกดตามลิงก์ได้เลยครับ